สิบ อันดับ นักเตะที่มีสถิติวิ่งเร็วที่สุดในโลก
อันดับ สิบ นาโช เฟอร์นันเดส ของเรอัล มาดริด ความเร็วของเขาอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ เก้า อัลบาโร โอดริโอโซลา จากบาเยิร์น มิวนิก ความเร็วของเขาอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ แปด คิงลี่ โฮมอง ของบาเยิร์น มิวนิก ด้วยความเร็วของเขาอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ เจ็ด โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ของลิเวอร์พูล ด้วยความเร็วของเขาอยู่ที่ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ หก เลรอย ซาเน่ ของบาเยิร์น มิวนิก แต่ความเร็วที่เขาทำได้เขาอยู่กับแมนซิตี้ คือ สามสิบห้าจุดศูนย์สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ ห้า ไค วอลเกอร์ ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แบ็คความเร็วสูงซึ่งความเร็วของเขาอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สี่ คาริม เบลราลาบี ของไบเออร์ เลเวอร์คูเซน ด้วยความเร็วของเขาที่เคยทำได้คือ สามสิบห้าจุดสองเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สาม ปิแอร์ เอเมลิก โอบาเมยอง จากอาร์เซนอล ศูนย์หน้าทีมชาติกาบอง ความเร็วของเขาอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สอง อินากี วิลเลียม ของแอตเลติก บิลเบา ด้วยความเร็วของเขาเร็วถึง สามสิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ หนึ่ง คีเลียน เอ็มบัปเป้ ของปารีส แซงแซแมง แนวรุกทีมชาติ ฝรั่งเศส ชุดแชมป์โลก สองพันสิบแปด ความเร็วของเขาเร็วถึง สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ